ต่อไปนะครับคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งภารกิจของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะครับได้มีการทำกิจกรรมคลายทุกข์บำรุงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ ร้อยโทยุทธจักรศรีบุตตะผู้บังคับการ กองร้อยทหารพรานที่ สองสองศูนย์สี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง นะครับได้รับแจ้งเหตุจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลเมาะมาวีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทได้จัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วเข้าระงับเหตุนะครับโดยในที่เกิดเหตุนะครับพบผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายคือนางสาวฮาบิบะสามะอายุ สามสิบ ปีมีบาดแผลถูกชกบริเวณใบหน้าข้างขวานะครับโดยผู้ก่อเหตุคือนายอับดุลลอฮ์สามะอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นพี่ชายซึ่งมีอาการป่วยทางจิตเวชคุ้มคลั่งนะครับทำร้าย ซึ่งทางหน่วยงานก็ได้ทำการระงับเหตุและควบคุมตัวส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอยะรังเพื่อดำเนินการทางกฎหมายพร้อมปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้บาดเจ็บพร้อมหารือกับผู้นำชุมชนและส่วนเกี่ยวข้องนำตัวผู้ก่อเหตุออกจากพื้นที่เข้าทำการบำบัดรักษาให้กลับชีวิตตามปกติในสังคมได้ต่อไปครับ